อร่อยสมที่รีวิวจริงๆแต่ชิมหมูชิมหมู เนื้อนุ่มมากครับอร่อยอร่อยที่นี่เขาอร่อยทุกอย่างนะจริงๆสวัสดีครับผมพบกับช่อง Highgap นะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่เชียงใหม่นะฮะคือว่างๆไม่มีอะไรทำผมก็เลยหาคอนเทนต์ถ่ายนะก็คือมีความคิดที่อยากจะตะเวนหาของกินอร่อยๆที่เชียงใหม่ครับไปหาข้อมูลมาจากไปตั้งโพลไว้แล้วก็ดูใน Google ส่วนร้านแรกที่เราจะไปกันนะครับผมวันนี้นะฮะก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมในซอยนิมมานนะครับเขาแนะนำว่าที่เด็ดนะครับผมเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นเดี๋ยวไปดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
อย่างเดียวเด้อ ผักบุ้งล้วนอย่างเงี้ย
น่ากินมากน้ำซุปน้ำซุปอืมอร่อยครับอร่อยมากน้ำซุปนี่คือไม่ต้องปรุงเลยดูเนื้อดิความเนื้ออันนี้ผมสั่งอ่าบะหมี่รวมเนื้อไม่ใส่เครื่องในนะครับเดี๋ยวดูเนื้อสิคือแบบน่ากินมากอืมนุ่มนุ่มเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าร้านที่อร่อยต้องไม่ปรุงก็คือร้านนี้ก็คือไม่ต้องปรุงนะครับอืมเอ็นก็คือนุ่มเป็นเนื้อที่หอมมากทุกคนอร่อยแล้วเขาก็มีหลายเมนูนะเขามีอ่าอ่าเขาเรียกอะไรหม้อไฟหมดไปแล้วร้านแรกนะครับอิ่มมากแล้วก็อร่อยต่อไปไปร้านที่สองกันเลยตอนนี้ก็เราก็อยู่ร้านโกปีนิมมานนะครับผมจะสั่งของหวานกินแล้วนะเมื่อกี้กินของคาวแล้วต้องกินของหวานนะนี่นี่อันนี้มันแปลกมากเลยนะมันเป็นสังขยาแล้วมีหลากสีด้วยอันนี้นี่ต้องโดนต้องโดนจริงๆร้านนี้เป็นอาหารเช้าก็มีพวกไข่กระทะด้วยนะชาไทยร้อนคือเขาให้มาแบบว่าเป็นปิ่นโตเลยนะเนี่ยน่ารักปะโอ้เฮ้ยนี่อ้าวเมนูนี้ก็ชื่อว่าโกปิปังนะครับน่าเป็นเป็นขึ้นชื่อของที่นี่แล้วผมก็สั่งชาไทยร้อนมาแล้วเขาให้น้ำชามากินด้วยเนี่ยเป็นสามสีเลยนะใบเตยอัญชันแล้วก็สตรอเบอรี่มีแบบปิ้งนะอันนี้แบบปิ้งอันนี้แบบว่าแบบนึ่งนะครับเลือกกินได้ตามตามชอบเลยลองจิ้มใบเตยก่อนนะ อืม ไม่เลี่ยนเกินไปอ่ะมันอร่อยมากใบเตยหอมเดี๋ยวลอง ชมพูสตรอเบอรี่ ก็จริงไม่เคยกินเลยนะ สังขยาสตรอเบอรี่เนี่ย คือได้กินไปตอนแรกอ่ะ มันเหมือนนี่เลยนมชมพูเลยอ่ะต่อไปอันสุดท้าย ที่จะลองกันดูนะ อัญชันอัญชัน คิดว่าอัญชันแหละสีเนี่ย จริงด้วยอัญชันจริงด้วยกินไปคือแบบกลิ่นอัญชันตีขึ้นจมูกเลย ชาไทยเขาก็หอมนะ จะดูเอาว่าอร่อยแค่ไหนครับทุกคนก็กินเกลี้ยงเลยครับ นี่ขนาดแบบว่ากินมาแล้วนะอันนี้ก็เกลี้ยงเห็นป่ะที่ชอบมากคือมันแปลกคือสังขยาไม่เคยกิน <laughs> ไม่เคยกินอะไรที่มันเป็นสามสีขนาดเนี้ยแล้วมันก็ลงตัวกันเนอะแบบ รสชาติแบบว่าลงตัวกันพอดีด้วยนะ คนมากินเยอะมาก คนดู นี่เขาสามารถทำเป็นเป็นหน้าเราได้ด้วยเว้ยเห็นปะผมสั่งเป็นอ่าช็อกโกแลตนะครับจะสั่งได้ก็ต่อเมื่ออ่าเป็นส่วนผสมที่มีนมนะถึงจะทำได้เช่นพวกชานมนมสดช็อกโกแลตชาเขียวนมหรือไม่ก็คาเฟ่ไอ้ <laughs> ลาเต้นะลาเต้มอคค่านะครับเนี่ยที่มันทำคาปูชิโน่อะไรอย่างงี้น่ารักมากร้านคือแบบ ตอบโจทย์นะครับ อันนี้เราก็สั่งพาย มะพร้าวมานะครับที่นี่ชื่อมันเป็นพายก็กินมะพร้าว อืม <coughs> มะพร้าว หอมมาก ชิมตัวพายชิมตัวพาย อืมอร่อยรสชาติหวานกำลังพอดีนะครับเป็นพายที่แบบนุ่มมากนี่ แล้วนี่ก็ที่เด็ดของเราอะ ช็อกโกแลต เป็นรูปเราเริ่มละลายแล้วเห็นปะ ช็อกโกแลตเขาแบบหอมแล้วก็เข้มข้นมากครับ อร่อยอร่อย สุดท้าย สุดยอด กินไปได้ไงวะ หมดทุกอย่างที่ซื้อที่กินมาเนี่ยรีวิวมาทั้งหมดสามร้านใช่ไหมหมด อิ่มมากเลยบอกเลยว่าอ้วน <laughs> อิ่มมากเลยครับทุกคนถ้าให้ถ่ายต่อก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวเราต้องเราไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลางคืนมาลุยกันต่อ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช้างเผือกนะครับมีของกินเยอะมากเลย หน้าช้างเผือก เอาจริงๆป่ะคือมาทำคอนเทนต์ที่นี่ก็ได้ตะลุยตะเวนกินช้างเผือกอะน่าได้หลายร้านอยู่ร้านอร่อยเยอะมากมีคนแนะนำมาเต็มไปหมด อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นครับ ที่เราก็มาซื้อหม่าล่ากันต่อนะครับไม้ละสิบบาทใช่ไหมครับ ไม่ได้ อันนี้ก็คือรอหม่าล่านะครับคือคนเยอะมากครับคือไม่ได้เยอะแค่ร้านเดียวคือเยอะทุกร้านเลยเพราะว่าชื่อชื่อที่นี่ต้องมาลองนะครับอร่อยเหมือนที่เขาพูดกันเลยเปล่าดูบรรยากาศแล้วคนเดินมาเพ่นพ่านมันเยอะกันมากเลยหม่าล่ามาแล้วนี่กินให้ดู อืม เนื้อนุ่มมากครับอร่อยอร่อยที่นี่เขาอร่อยทุกอย่างนะจริงๆไม้สิบบาทเองอ่ะไม่เผ็ดมากก็ดีแล้วแล้วก็หอมด้วย อันนี้เบคอน ห่อเห็ดเข็มทอง นี่ได้มาแล้วสุกี้ช้างเผือก <coughs> มาถึงนี่ไม่กินไม่ได้นะที่นี่เพราะว่าขึ้นชื่อมากคนแน่นมากต่อคิวกันยาวอ่ะ ลองชิมกัน อร่อยสมที่รีวิวจริงๆ แต่ชิมหมูชิมหมู อร่อยแค่ไหนไปดูสิหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย ไม่เหลือเลยเนี่ย ลูกชิ้นปิ้งที่เด็ดเลยอันนี้เขาว่า น้ำจิ้มเป็นเตาถ่านครับเนี่ย
ถ่านหมดลูกไม่มีแก๊สเลยลูกใช้แต่ถ่านอย่างเดียวเลยลูกมันจะได้หอมๆไง
อืมลูกชิ้นมาแล้วนี่ อืมน้ำจิ้มอร่อยกัดพอดีคำเลย เจ็ดไม้สามสิบบาทเขาขายเป็นชุดนะ เนี่ยหอมถ่านจริงด้วย อืมครับตอนนี้เราก็มาต่อคิวร้านบัวลอยไข่หวานนะครับคิวแน่นมากเดี๋ยวจะให้น้องเพชรเขาอู้เนี่ยสั่ง
สรุป
ได้ป่ะได้ป่ะ
สรุปแม่ค้าก็คือพูดไม่เป็น
เฮ้ยพูดได้
แม่ค้าไม่ใช่คนเหนือนี่เนาะ
บ้าต้องลองต้องลองต้องลอง
จบเลย <laughs> ได้
เดี๋ยวนะ
ลองดูลองดูเขาจะฟังเรารู้เรื่องไหม
เดี๋ยวเรามาดูน้องเพชร
ไม่ต้องให้พี่แก๊ปพูดสิ
พี่พูดไม่เป็นอ่าสอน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 
แล้วก็ บอกว่าปี้ครับเงี้ย
ปี้ครับ
มีอะไรแนะนำบ้างเงี้ยมีอะไรอย่างแนะนำพ่องเนี่ยประมาณเนี้ย
นี่นี่นี่ บีไอมีอะไรนะ
มีอะไรอย่างแนะนำพ่อง
มีอะไรอยากแนะนำห้อง
ใช่ก็คือแบบว่ามีอะไรแนะนำบ้างเงี้ย
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ให้เพชรพูด <laughs>
ทำไมอ่ะ
พี่พูดไปมันจะเหมือนแบบอะไรอะแบบเหมือนฝรั่งเขาแบบหัดพูดไทยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ บัวลอยไข่หวานครับไข่หวานด้วยแล้วก็เพิ่มทับทิมกรอบ
จ้า ครับผม
ครับก็ได้ครับ
เป็นร้อนก็เป็นเย็น
อะอย่างอร่อยครับ
เป็นร้อนก็เป็นเย็นแล้วแต่
แบบ แล้วแต่แล้วแต่นี่มันเจ๊เหนือก้า
เออแม่ละ
<laughs>
หลายภาษาไปเลยหนึ่ง
เอาเอาเย็นครับ
ครับผม
เอาเย็นอะไร
เป็นไข่หวานทับทิมกรอบเย็นล่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมบัวลอยไข่ทับทิมเย็น
ใช่แม่นครับก็ได้ครับ
ครับผม
เออไม่ธรรมดาว่ะ
เปรี้ยวไหมครับทุกคน
เออเซียนจริงๆ
ใช่แต่ก็เกือบลืมไปแล้วจริงลืมไปแล้วภาษาเหนือ
<laughs> ทีเด็ดช้างเผือกที่นี่ได้แล้วจ้ะ
อันนี้แบบเย็นนะแบบเย็น
มี แบบเย็นด้วย
ใช่
อ่าปาปานี่อืมคือน้ำเขาแบบว่าเข้มข้นมากหอมกะทิเลยบัวลอยนี่นุ่มกำลังพอดีฮะนี่เราชิมไข่หวานกันหืม
อืมร้อน
หืมบาดปากดูช้อนดิช้อนอย่างนี้คือบาดปากมากอ่ะอุ้ยอร่อยกว่ากรุงเทพอีกอ่ะทุกคนต้องมานะช้างเผือกถ้วยสามสิบอ๋อแล้วก็บวกถ้วยกระดาษด้วยอีกห้าบาทหมดแล้วครับทุกคนเกลี้ยงเรียบร้อยบัวลอยอันนี้ก็คือร้านสุดท้ายของคืนนี้แล้วนะไปต่อไม่ไหวแล้วต่อกันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้วขอไปไประบายออกกันโอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาตะเวนกินรอบเชียงใหม่นะครับตอนนี้เราก็มากินร้านที่อยู่ตรงนี้เราแล้วก๋วยเตี๋ยวอัญชันนะครับผมอยู่นิมมานเหมือนกันนะไปไปดูว่ารสชาติเป็นยังไงก็มาเรียบร้อยแล้วนะก๋วยเตี๋ยวอัญชันนะครับผมอืมเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับอืมเราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวอัญชันหมูนุ่มอืมแล้วก็มากับน้ำซุปน้ำซุปเขาเหมือนใส่อัญชันด้วยดูสีดิสีมันไม่ใช่แบบใสๆอ่ะมันเหมือนมีความเป็นอัญชันอยู่อ่ะคือร้านเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่ามีความที่แบบแปลกใหม่เลยนะคือไม่เคยกินนะก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นแบบว่าเส้นอัญชันอ่ะไม่เคยเลยเราจะมาลองว่ารสชาติเป็นยังไงใช่ป่าวะไม่รู้นะมั่วอืมคือเส้นนี่คือนุ่มแล้วก็แบบว่าหอมกินแบบเป็นน้ำอ่ะไม่รู้ว่ากินยังไงด้วยแหละประเด็นแต่หมายถึงอร่อยครับผมก็มาลองกินกันได้นะเราก็สั่งนี่มาด้วยน้ำอัญชันร้านอัญชันเราก็ต้องสั่งน้ำอัญชันเลยอร่อยมากเลยดูนะครับทุกคน ครับตอนนี้เราก็อยู่อ่ากูโรตีนะครับผมที่สุดของโรตีต้องร้านนี้เลยครับกูโรตีคือผมไม่รู้ว่าเด็ดหรือเปล่านะคือคือผมพักโรงแรมอยู่ในโซนเนี้ยแล้วผมเห็นว่าแบบคนกินเยอะมากทุกคืน แล้วก็แน่นร้านตลอดเลยก็เลยไปลองไป search ค้นหาดูในใน Google นะเพียบเลยรีวิวเต็มเลย YouTube มาถ่ายกันเยอะมากเลยคือเขาบอกว่ามันมันมันแปลกจากกูโรตีที่อื่นนะผมก็อยากรู้ว่ามันจะต่างกันยังไงอะทีนี้เราก็สั่งโรตีเรียบร้อยก็รอโรตีแป๊บนึงนะครับ มาแล้วทุกคน ของหวานของโปรดของผมโรตีทิชชู่นะตอนแรกผมคิดว่าเห็นเมนูคิดว่าเขาเอาทิชชู่มาทอดนะเนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่เป็นโรตีทิชชู่นะครับผมราดผงไมโลแล้วราดด้วยช็อกโกแลตนะครับส่วนอันนี้เป็นโรตีบอมรู้สึกว่าจะเป็นแค่โรตีกรอบธรรมดาไม่มีไข่ไม่มีอะไรเลยอันนี้คือน่าจะแบบราดแค่นมข้น อ๋อเขาว่ามันเรียกว่าว่าว่าทิชชู่นะเพราะว่า มันเป็นแผ่นๆดูดิ ลองชิมดู อืม กรอบมาก กรอบอะกรอบแบบกัดทีฟันแตกอะ นี่แต่แผ่นโรตีนะเนี่ย อืม เดี๋ยวเรามาลองโรตีบอมกันเดี๋ยวอันนี้คือทำนานมาก เนี่ยคำใหญ่ไปเลย หอมมันเนยมากไม่กรอบเกินไปนะตัดเลี่ยนได้เลยอันนี้หวานนี่ตัดเลี่ยนได้เลยราคาก็ไม่แพงมากนะสี่สิบห้าบาทหรือแปดสิบดูดิแปดสิบได้เยอะขนาดไหนเนี่ย อืม คือจริงๆร้านเนี้ยนะครับเขาไม่ได้มีแค่โรตีอย่างเดียวแล้วนะมีอาหารก็สั่งกันได้นะครับนี่ตามเมนูเลย <coughs> เมนูเขามีทุกอย่างเลยแล้วก็มีขนมปังปิ้งมีแต่ว่าที่เด็ดก็คือโรตีนะลองมาไปชิมกันได้ แต่กินยากนิดนึงเนี่ยดูดิ ต้องกินอย่างเงี้ย เงี้ย อย่างเงี้ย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  หมดเกลี้ยงเลยครับ กินหมดได้อย่างไรก่อน ชิ้นสุดท้าย <coughs> หน้าตาดี โอ้ยอิ่มมากเลย ตอนนี้ก็จะเย็นแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนกลางคืนนะครับ ว่ากลางคืนจะพาไปตะเวนกินที่ไหนนะครับ รอติดตามด้วยนะเดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนนะครับผมอิ่มแล้วไม่ไหวไม่งั้นเดี๋ยวท้องแตกแน่นอน มันอ้วนกัน กะละมังแตกอะบอกเลย แค่เลย เจอกัน ก็มีเรื่องพลาดกันนิดหน่อยนะครับ คือผมลืมว่าขนมจีนสันปลาข่อยที่ตลาดทองคำนั้นเขาปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยไม่ได้พาไปชมนะครับ เนี่ยผมได้ทำการดูแล้วว่าปิดจริงหรือเปล่า Post now ก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าร้านนี้เขาได้มิชลินสามปีซ้อนนะผมไม่ได้เก็บบรรยากาศให้นะครับผมก็ขออภัยจริงๆด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราก็ยังมีร้านร้านที่เราไปกินมาก่อนก็อร่อยเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ให้ช่อง Highgap ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปกินอะไร หรือพาไปเที่ยวไหน เจอกัน